โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved กับผมนะครับ Sycose Channel กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนะก็ในวันนี้นะครับผมว่าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับทำการลงถ้ำแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะอืมผมว่าคิดว่าอาจจะลง อี พี ละสองถ้ำแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละถ้ำมันก็ลงยากแตกต่างกันไปนะคุณผู้ชมนะอืม บาง อี พี ก็อาจจะได้ลงแค่ถ้ำเดียวหรือสองถ้ำประมาณนี้ เออโอเค สิ่งที่เราต้องเตรียมไปก็เป็นไดโนเสาร์เล็กๆนะครับคุณผู้ชมนะที่คุณผู้ชมต้องการเอาไปอ่ะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับจะเป็นอ่า หมาป่าก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะบางถ้ำก็ไม่ต้องเอาลงก็ได้คุณผู้ชมเออซึ่งมันง่ายมากคุณผู้ชมนะอืม เดี๋ยวผมดูก่อนว่าในตัวผมมีสัตว์อะไรบ้าง อ่าอันนี้เซเลเทียล ฟีล็อกอืมไม่เอาไป อันนี้ไม่อืมไม่ หมาป่าอยู่ไหนวะ เออหมาป่าผมอยู่ไหนวะคุณผู้ชม หาก่อนโอเคอยู่ข้างบนจริงๆด้วยนะครับคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะเอาหมาป่าไปกันนะคุณผู้ชมนะง่ายที่สุดแล้วหลังจากที่แล้ว อี พี ที่แล้วเราได้ฟักไข่ไดโนเสาร์นะคุณผู้ชมนะ อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแบบตอนไกลละอืม ถ้ำสองถ้ำที่ผมจะพาไปลงวันนี้ก็คือถ้ำ Hunter แล้วก็ถ้ำ อ่า of the Massive นะคุณผู้ชมนะก็คือถ้ำลาวาแล้วก็ถ้ำแบบแมลงทั่วไป อ่ะแถวบ้านผมก็มีอยู่หนึ่งถ้ำนะคุณผู้ชมนะอยู่หลังภูเขานี้เลยนะครับอ่ะ ก็บินมาดู มันจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับคุณผู้ชมนะ อืมตรงไหนวะนี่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 อ่าตรงนี้เลยเราก็ไปดูถ้ำง่ายๆกันก่อนนะครับอ่ะ อี พี ต่อไปก็อาจจะลงเป็นถ้ำสองถ้ำละกันนะครับอาจจะเป็นถ้ำง่ายเนาะอืม ถ้ำนี้เหมือนผมเคยพามาลงหนึ่งครั้งแล้วใช่ไหมเออจำได้อยู่นี่อยู่ตรงนี้เลย อ่ะเราสามารถจอดนกผมไว้ตรงนี้ได้นะครับโอเคผมจะจอดนกผมไว้หน้าถ้ำแล้วกันเฮ้ยตัวอะไรวะ อ๋อเทอราโนดอนเฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ยจอดไว้ตรงนี้ดีกว่าโอเค ขี่ได้ไหมอ่ะตรงนี้ขี่ได้นะผมจะจอดไว้ตรงนี้แล้วกัน ถ้ำนี้นะครับหมาป่าก็จำเป็นนะ raptor ลงได้ raptor มันลงได้อยู่ ก็คิดว่าเอา raptor ลงมาก็ได้คุณผู้ชมนะอืม อ่ะง่ายๆโอเคเดี๋ยวเราจะเอาหมาป่าออกมาเลยแล้วกันไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราทำการเดินทางลงไปเลยคุณผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชมนะอืม โอเคก็หมาป่าน่าจะ easy คุณผู้ชมนะผมจะพาลงไปถ้ำทางที่ลงง่ายที่สุดนะคุณผู้ชมนะก็โอเคเดินทางมาทางนี้ ตามทางเลยถ้ำนี้ง่ายมาก easy baby เลยคุณผู้ชม โอเคเดินมาเดินมา ก็อาจจะแบบ เสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับช่วงนี้ โอเคทีนี้เราไปทางนี้เลยก็ได้นะแต่ว่า เออไปทางนี้เลยไหม ไม่อยากอ้อมละโอ้โหแมลงฟาร์มพอดีเลย อืมฟาร์มแมลงไปทำซีเมนต์นะคุณผู้ชมนะอ่ะเพื่อไม่อ้อมเราก็ลงทางนี้นะคุณผู้ชมนะอืมง่ายๆนะครับโดดลงทางนี้เลยปึ๊บ ก็อาจจะมีสัตว์อันตรายเล็กน้อยนะคุณผู้ชมนะโอเคปึ๊บ เห็นไหมง่ายๆ easy ทีนี้ก็เดินมาทางนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีทางลงมาอีกทางหนึ่งทางนี้ก็น่าจะไปได้นะเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นด้วยโอ้แมงป่องนะครับคุณผู้ชมนะมันเข้ามาได้ไงวะเนี่ย ปกติแถวนี้ไม่เห็นมีเลย โอเค ทีนี้ผมขอขุดเหล็กสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าเหล็กแถวบ้านมันเริ่มจะไม่มีแล้ว อ่ะโอเคขุดไปขุดไป ขุดไปเลยคุณผู้ชม let's go อ่ะทีนี้วิธีการเก็บก็กดตัว E นะครับตามที่เขาบอกเลยนะครับแล้วก็ double click นะครับคุณผู้ชมนะเฮ้ยอะไรอีกวะเนี่ย โอ้โหตกใจหมด อื้อหือ เกือบร่วงแล้วอ่ะเราก็เดินออกมาทางนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะอืมอ่ะพอเราเดินออกมานะครับก็ออกมาตามทางเลยนะครับคุณผู้ชมนะง่ายๆนะแล้วก็เดินไปอ่าเราก็จะเจอแสงสว่างอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะ ง่ายๆอึ๊บตัวนี้ตัวอะไรแมงมุมเหรอแมงมุมเหรอ โอเคเคลียร์ออกให้หมดนะครับคุณผู้ชมนะอ่าถ้าเราลงมากับสัตว์มันก็จะเล่นง่ายนะครับเห็นไหมแมงมุมก็ มีเยอะพอประมาณอืม ผมแนะนำว่าให้เตรียมสัตว์มานี่แหละน่าจะปลอดภัยที่สุดละ อ่าเผื่อโดนค่าสลบมามันจะร่วงเอานะผู้ชมนะมันจะแย่เอาอ่าอาจจะลำบากหน่อย แต่ว่าทางที่ผมพาลงมาเนี่ยง่ายที่สุดแล้วแต่ว่าถ้ำนี้มันง่ายนะง่ายที่สุดเลย ง่ายที่สุดในแมปแล้วผมคิดว่า น่าจะง่ายสุดแล้วอืมเพราะว่าทางลงเนี่ยมันแบบ เป็นแนวง่ายๆเลยไงเห็นไหมอ่ะเดินขึ้นก็เดินขึ้นตามทางที่เราลงมา เห็นไหมสั้นๆนะครับถ้ำนี้ไม่ลึกนะ อ่ะออฟอ่า of the Hunter อืมประมาณนี้โอเคครับผมงั้นผมจะพาคุณผู้ชมไปลงถ้ำอ่า of the Massive เลยแล้วกันหรือถ้ำลาวานะคุณผู้ชมนะอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ทำการเดินทางกันเลยเดี๋ยว ออกก่อนออกยังไงวะโอเคเรียบร้อยครับออกมาได้แล้ว ปึ๊บทำการขี่ไปเลยนะครับคุณผู้ชมนะเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็ เอ่อถ้ำก็จะอยู่ประมาณแถวๆทางนี้นะก็สุดแมปทางขวาเลยคุณผู้ชมนะอยู่ประมาณนั่นแหละเดี๋ยวผมพาไป อึ๊บบินรวดเร็วหน่อยโอเคเดี๋ยวปิด minimap ลงก่อนนะครับคุณผู้ชมนะอืม ก็ โอเค รับรองว่าถ้ำนี้นะครับ ถ้าลงตามผมเนี่ยน่าจะลงง่ายขึ้น สำหรับใครที่ไม่เคยลงนะแต่ถ้าเคยลงอยู่ก็ น่าจะลงง่ายของเขาแหละเนาะ เพราะว่าใครที่เคยลงแล้วมันก็แบบ easy ไงจำทางลงได้ไงประมาณเนี้ย go โอเคครับตรงนี้เลยนะครับผู้ชมนะก็จะเป็นหุบเขาลงมาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะสำหรับ ARK ตัวนี้ไม่สามารถ save ได้คุณผู้ชมนะก็ลูกอยู่ตรงนี้นะไอ้หนู อ่ะซึ่งถ้ำนี้ก็มันมีสองทางนะครับผู้ชมนะอีกทางหนึ่งก็จะอ้อมไกลอยู่นะครับโดยประมาณนะแนะนำว่าถ้ามีสัตว์ก็เอาลงมาได้เป็นพวก raptor หรือหมาป่าก็ได้คุณผู้ชมนะอืม สวย แต่ว่าก็เกือบตายนะเนี่ยดูดิ ค่านี้ขึ้นขึ้นมาเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมนะโอเคหมาป่ามานะคุณผู้ชมนะทีนี้เราก็มาทางนี้เลยนะครับทางซ้ายนะปึ๊บ อ่ะลงทีแรกสัตว์มันจะเยอะนะครับ ครั้งที่สองนะเนี่ยที่ผมลงมันก็เยอะเหมือนเดิม อ่ะทีนี้ก็เคลียร์สัตว์ออกไปก่อนนะครับคุณผู้ชมนะง่ายๆนะ โอเคถ้าเป็นหมาป่าก็จะเคลียร์ง่ายหน่อยเพราะว่ามันเป็นสัตว์เหมือนกัน damage ก็น่าจะพอมีที่สู้เขาได้นะคุณผู้ชมนะอ่ะโอเคแล้วครับก็เคลียร์ไปนะคุณผู้ชมนะอ่ะทีนี้ก็ทำการ ค่อยๆเดินลงมานะครับคุณผู้ชมนะก็ระวังสัตว์นะครับอันตรายมากคุณผู้ชมนะถ้าไม่เคลียร์ก็ น่าจะอยู่ยากคุณผู้ชมนะ แนะนำให้ถือคบเพลิงลงมาสักอันนึงนะครับน่าจะดีนะอ่ะอันนี้ก็จะมีทางโคตรเคี้ยวหน่อยนิดนึง โอเค นั้นน่าจะเป็นแมงมุมนะครับคุณผู้ชมนะ อืมตรงไหนวะ เฮ้ยอันนี้ตัวนี้ก็เคลียร์ออกไป ตัวนี้ก็เคลียร์ออกไปโอ้โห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 เรียบร้อย ตายเรียบร้อยดิ อ่าแล้วก็มีดิโลนะคุณผู้ชมนะอ่าสัตว์ที่คุ้นเคยนะ ทีนี้มันก็จะมีทางไปทางนั้นนะครับแต่ว่ามันไปไม่ได้อ่าเราก็มาทางนี้กันนะคุณผู้ชมนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เดินมาเลย โอเคเคลียร์ออกไปให้หมดนะครับแมงมุมนะอ่า อ่าแล้วก็ค้างคาวก็จะมีเยอะหน่อยเดี๋ยวผมขอเก็บตัวนี้ก่อนมานี่เออมามาเลยอืมทีนี้นะครับก็เป็นทางนี้นะครับน่าจะง่ายอยู่นะครับคุณผู้ชมนะค่อยๆไปนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์สัตว์ออกก่อน อ่ะตรงมาทางนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็จะเจอทางนะครับทางแยกอยู่ตรงนี้อ่ะทำไมมันสว่างแบบนี้วะทำไมดีจังอ่ะ โอเคเคลียร์ออกเลยถ้าสว่างแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีคุณผู้ชม เออยิ่งมองไม่เห็นทางอยู่ไม่ต้องใช้ไฟเลยทีเนี้ยเคลียร์ออกไปให้หมดเลยคุณผู้ชมอ่ะมาทางนี้นะอ่ะเมื่อกี้เรามาทางนี้ก็เลี้ยวซ้ายมาคุณผู้ชม อ่ะประมาณนี้ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอเค โอ้โหโดดลงมาทางนี้เลยเหรอไอ้หนูเออเออ ก็คือหมาป่าเนี่ยมันจะทนพิษได้ดีคุณผู้ชมนะก็คือแบบมันจะอยู่ได้นานอะทนพิษอะโอเค ก็ทำการเดินเข้าไปอีกนะคุณผู้ชมนะทีนี้ก็โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะมันก็จะเป็นทางให้เราโดดไปเรื่อยๆคุณผู้ชมนะประมาณนี้เลย ซึ่งเราก็ เลือกที่จะโดดไปเออ โอเคหมาป่าน่าจะไปไม่ได้เฮ้ยเกือบล่วงโหลปึ๊บอย่าพึ่งนะ เฮ้ยอันนี้นี้สัตว์อันตราย คุณผู้ชม ตรงนี้สัตว์มีสัตว์อันตราย เมื่อกี้มันโดดออกไกลเกินอ่ะเออ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ามัน โคตรอันตรายเออ อืมมีอะไรอีกไหมน่าเก็บไม่มีแล้วอืมโอเค ทีนี้ก็เก็บหมาป่านี่แหละไว้โอเคครับเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับให้เราทำการกระโดดไปเลยนะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็มันจะมีอยู่หลายทางนะคุณผู้ชมนะให้เราชิดไปทางนี้ปกติตรงนี้จะมีเหล็กนะแต่ผมขุดออกไปแล้ว อ่ะกระโดดมาตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะเห็นปล่องไปทางนั้นคุณผู้ชมนะกระโดดไป อืม ประมาณนี้ ทีนี้ก็ทำการเดินมาทางนี้นะครับ คุณผู้ชมนะใกล้ถึงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นวันของเราแล้วคุณผู้ชม อ่ะ ทีนี้มาทางนี้คุณผู้ชมนะ แล้วก็มันจะมีที่ให้โดดอยู่ตรงนี้ปึ๊บทำการโดดไปตรงนี้ อ่า ง่ายๆคุณผู้ชมนะ ทีนี้ก็เดินมาทางนี้เลยนะครับ อืม เคลียร์ออกไป โอเค ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วก็เดินมาทางนี้ โอ้โห โอ้โห ทางมันก็จะทะลุกันไปทะลุกันมานะคุณผู้ชมนะ โอ้โห เยอะมาก โอ้โห ไอ้หนู โอเค เดินมาทางนี้คุณผู้ชมนะ ทีนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคุณผู้ชมนะ ทางนี้ก็คุ้นเคยกัน อืม น่าจะคุ้นเคยกัน แต่ว่ามันทะลุมาหากันเฉยๆ อือ อือ ตายหมด ตายหมด ไปเลย อือ นั่นแหละ เคลียร์ไป ทีนี้ก็ค่อยๆโดดไปคุณผู้ชมนะ เบาๆ โดดไปเบาๆ อ่า ทีนี้ก็ถึงแล้วเรียบร้อย โอเค คุณผู้ชมนะ วันนี้อากาศร้อนมาก หรือผมอยู่ในถ้ำลาวาก็ไม่รู้ โอ้โห เดี๋ยวขอเคลียร์สัตว์ออกก่อนนะคุณผู้ชมนะ โอ้เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำการเคลียร์ออกไป เคลียร์ออกไป อ่า เคลียร์ออกไป เคลียร์ออกไป โอเค เรียบร้อย อ่า ทีนี้ก็ทำการโดดไปปกติเหมือนเราเคยโดดแต่ก่อนนะ อ่า ประมาณนี้ เออ เจ๋งไหมคุณผู้ชม อ่า น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับถ้ำนี้นะ เออ วิธีการเก็บก็เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนะ ก็เก็บมาเรียบร้อย อ่ะ โอเค ทีนี้การออกนะครับก็โอเคครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมออกเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ก็ตอนนี้ Artifact ก็เก็บมาเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนะ ปึ๊บ โดดมาเลย โดดมาเลย ทีนี้ก็จะเป็นทางไหนนะที่เรามาก็คือทางนี้เนาะ อ่า เดินมาเลย ลง ลงทางเดิมออกทางเดิมดีที่สุด ง่ายที่สุดนะคุณผู้ชมนะ ปึ๊บ ทีนี้ก็จะมีทางอยู่ตรงนี้ โอเค มา โดดไปเลย นะ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะ ตั้งหลักดีๆนะ อย่าให้ตกนะ อันตรายมากคุณผู้ชม โอเค ทีนี้ก็น่าจะออกมาทางนี้เนาะ อ่า เราอ้อมมาทางนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ ไม่ต้องไปโดดแล้ว เพราะว่ามันเสียเวลานะ อ่า ตรงนี้ก็คือทางที่เราลงมาเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยว มันอยู่ทางไหนวะ ทางที่ออกของเราเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชมนะ อ่า เราเดินมา เดินมาเลย เดินมาเลย ทีนี้ก็เดินมาเลย เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมนะ ชิดออกไป แล้วก็มาทางนี้ อ่า ตรงออกไป เห็นไหม ขุดเหล็กก่อน ขุดเหล็กก่อน ห่วงเหล็กแล้วตอนเนี้ย โอเค ปึ๊บ ถึงแล้วทางออกของเรานะคุณผู้ชมนะ ง่ายๆนะ ขุดเหล็ก ขุดเหล็ก อือ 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 โอเค ได้มาเยอะเลย อ่ะ ในถ้ำมันมีเหล็กเยอะ โอเค ออกมานะคุณผู้ชมนะ ทีนี้ก็เดินมาทางนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นได้เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ ลงก็ได้ขึ้นก็ได้นะ ทางนี้ อันนั้นเป็นอะไรนะ เป็น อ่า อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้คุณผู้ชม ไม่เป็นไร โอเค ทีนี้เราก็ทำการเดินออกไปเลยนะคุณผู้ชมนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม ประมาณนี้นะครับสำหรับถ้ำลาวาหรือ of the Massive ของเรานะครับคุณผู้ชมนะ โอเคครับสำหรับถ้ำน่าจะมีประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากที่จะกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประมาณนี้ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ